ถึงแม้ว่าจะมีการยุบวงไปแล้วก็ตามนะครับ แต่สุดยอดบอยกรุ๊ปอย่างวง X1 ครับก็ยังคงสามารถสร้างสถิติที่ถือว่าไม่ธรรมดาออกมาประดับวงการได้อย่างต่อเนื่อง มิวสิกวิดีโอเพลง Flash ของทางวงเนี่ยนะครับกลายเป็นมิวสิกวิดีโอเดบิวต์ของกลุ่มศิลปินบอยกรุ๊ปที่มียอดวิวบน YouTube ผ่านหลัก 100 ล้านวิวได้เร็วที่สุดครับ โดย MV เพลง Flash เปิดตัววันแรกในวันที่ 27 สิงหาคมปี 2019 แล้วก็ใช้เวลา 334 วันในการสร้างยอดวิวได้ถึง 100 ล้านวิวครับ ซึ่งถือเป็นการทำลายสถิติเดิมของ MV เพลง Crown ของวง TX ขออภัย T by T ครับ ซึ่งเป็น WMV ที่มียอดวิวถึง 100 ล้านวิวได้ภายใน 348 วันครับ
วง X1 นะคะได้รับการฟอร์มวงมาจากการแข่งขันรายการ Produce X101 ค่ะซีซั่นที่ 4 นะคะ โดยวง X1 นั้นมี EP ที่มีชื่อว่า Emergency Quantum Leap ซึ่งขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตอัลบั้มยอดนิยมในเกาหลีใต้ได้หลายชาร์ตค่ะ นอกจากนี้นะคะวง X1 ก็ยังสามารถคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากเวที Melon Music Awards มาครองได้ด้วย โดยวง X1 นะคะได้ยุบวงไปในวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา หลังจากที่ตัวแทนของต้นสังกัดนั้นไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ค่ะ ซึ่งคาดว่ามาจากการทุจริตผลโหวตของทางรายการนั่นเอง